ผมเดาว่า ขณะนี้คุณรู้สึก เหมือนกับตอนอลิส ตกลงไปในโพรงกระต่าย
ว่างั้นก็ได้
ผมอ่านสายตาคุณออก
เพราะผมไม่ชอบที่ว่าผมกำหนดชีวิตของตัวเองไม่ได้
ผมเข้าใจดีความหมายของคุณ รู้ไหมคุณมานี่ทำไม คุณมาเพราะรู้อะไรบางอย่าง ซึ่งคุณอธิบายไม่ได้ แต่คุณรู้สึก คุณรู้สึกทั้งชีวิตคุณ ความรู้สึกนี้นำคุณมาหาผม รู้ไหมว่าผมพูดถึงอะไรอยู่
Matrix เลย
อยากรู้ไหมว่า มันคืออะไร เจ้า Matrix อยู่ทุกแห่งหน มันอยู่รอบตัวเรา ตอนนี้มันก็อยู่ในห้องนี้ด้วย คุณเห็นมันเมื่อมองไปนอกหน้าต่าง หรือเมื่อคุณเปิดโทรทัศน์ คุณสัมผัสมัน ตอนคุณไปทำงาน ตอนคุณไปโบสถ์ ตอนคุณเสียภาษี มันเป็นโลก ที่ถูกดึงลงมาปิดตาคุณไว้จากความจริง
ความจริง
ว่าคุณเป็นทาสคนหนึ่งนีโอ เหมือนกับคนอื่นๆที่เกิดมาเพื่อถูกจองจำเกิดมาในคุกที่คุณไม่อาจสูดดมลิ้มรสหรือว่าแตะต้อง เป็นเรือนจำ ขังจิตใจคุณ น่าเสียดายไม่มีใครบอกได้ ว่า Matrix มันคืออะไร คุณต้องเห็นด้วยตาของคุณเอง นี่เป็นโอกาสสุดท้ายแล้วนะ หลังจากนี้ไม่มีทางหวนกลับมา ถ้ากินเม็ดสีฟ้า ทุกอย่างจบ คุณตื่นขึ้นบนเตียงและเชื่อในสิ่งที่คุณอยากเชื่อ ถ้ากินเม็ดสีแดง คุณจะอยู่ในแดนที่ล้ำเลิศ และคุณจะรู้ว่าโพรงกระต่ายลึกแค่ไหน จำไว้ว่า สิ่งที่ผมเสนอคือความจริงไม่เกินเลย